สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเลิกงานแล้วก็คือเก่าคือเดิมค่ะมื้อนี้นะคะสิพาลูกไปเบิงแบ่ค่ะสิพาลูกไปเบิงแบ่นะคะบัดนี้ก็น้องเมยลี่น้องดากอนน้องทาร่านะคะทาร่าง่วงนอนแล้วก็ต้องฝ่าวไปพาเพิ่นไปขี่รถทอลมเพิ่นก็สิหลับนะคะ ไปกันเลยค่ะ ดากอน กอนครับ ก็จะไปไหน
เดินแดง
เบิงแบ่น้อยเมยลี่ เมยลี่ เมยลี่หันมาชิเมยลี่จะไปไหน <laughs> คนขับก็เป็นพ่อเหมือนเดิมจ้า <laughs> ไปเลยค่ะ
ว่า
ฮะ พ่อขับรถเก่งมากเลย เอ้าเขาสิไปไสนี่ ไปซื้อหยัง
หัวอาหารไก่น้อย
อ๋อ ไปซื้อหัวอาหารไก่น้อยดากอน
ก็นะ
เอ้าไก่น้อยดากอนมันมีหัวอาหารเด้
ว่าหนัง
ไปซื้อหัวอาหารให้ไก่น้อยเด้ ที่ดากอนจับมาจากตลาดมื้อนั่นน่ะ โอ้รถแมคโครรถเกต
ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ใส่สีเขียวคือกัน
รู้เรื่องเลย
ใส่
รู้เรื่องเลย ไปดูเรื่องเลย ไปดูเรื่องเลย
ค่ะพอดากอนก็ไปซื้อหัวอาหารไก่น้อยนะคะ โอ้ อ้ายหลีกน้องก่อนเด้อ <laughs> โอ้จับไก่ จับไก่คือกันเลย
ไก่เขียว
คุณน่ะ หอบไก่บ่ย่านไก่ตายบอกมันไก่ดากอนบ่ตัวเหลืองๆน่ะ <laughs>
รู้เรื่องนะ
เอาอ้ายจับไก่น่ะ
ใจนะ
ไก่คือน้องก้อนน่ะตัวเหลืองๆน่ะ
อย่าเดินนะ
เอาก็เหลืองๆที่ซื้อมาจากตลาดคลองถมมื้อนั่นไง
หนูมูน้อยนะ
เอากับมื้อนั่นไงมื้อน่ะก่อนจับเป็ดจับไก่ใส่ถุงไง
ได้นะ
เอาซะมาขี่สงสัยแต่เดี๋ยวนี้ <laughs>
ได้นะ
ฮอดคอกแบ้ละจ้า แต่ว่าบ่เห็นแบ้เด้อจ้า แสดงว่าเพิ่นเอาแบ้ไปกินหญ้านะคะบ่เห็นเลยแปลนเอือดเติดไม่เห็นเลยดากอน ไปขี่รถตามหาแบ้กันบ่ ก้อนเห็นแบ้บ่ ก้อน เอา <laughs> ก้อนอึ้ง
แม่เป็น
<laughs> ก่อนงงเลยแบ้บ่เห็นเอาดูดีๆลูกมาสิตก
อะไร อะไรงงอีหยัง อะไรอีหยัง
ไปตามหาแบ้ละบ้า
วะ
ไปบ่
ไป
แบ้อยู่ไหน
เบะเบะเบะจอย
แบ้จอยอยู่ไส เหมยแบ้อยู่ไหน
เว้ย
ฮะ
น้ำอะไร
โอ้ย
เฮ้ยหา
โอ้ย
ไอ้ ไอชุดไอคอน ชุดไอคอนเนี่ย
เหมยแบะอยู่ไส
มวยมันแม่ใบใหญ่
เหมยแบะไปไหน
นี่นะเลย
ไหน ฮะ
แม่ใบนี่นะ
เหมยกะงงนะคะเหมยบ่เห็นแบะ
แม่กินนะ
แบะไปไหน
แม่กินนะ
แบะกินหยาอยู่ไส
บุญ
ไปดูไหม บอกป๊าป๊าดิ
บอ
เอาไปตามหาแบ้
พูดมันกำลังมาแล้ว
ไหน อู้แบะอยู่ไกลๆผุนเนาะ อู้มันกำลังมาเดี๋ยวรอดูก่อน ทุกคนคะ <laughs> พากันมาบ่เห็นแบ่ค่ะ ลูกกับแบ่เดแบ่เดอยู่นะคะ เธอฉันใส่กล้องหลังถ่ายรูปเพราะว่าโทรศัพท์ฉันพังกล้องหนาใส่บ่ได้เลยบ่ชัดเลย หันมาดูทารา ทาราคะ ฉันมาหัวมันสิเบิ่งได้บ่ได้นี่ได้ก่อน เมยลี่ <laughs> ทาแบ่ทาแบ่แบ่กำลังสิมาค่ะแบ่กำลังยางมาไปกินหญ้านะคะบ่แม่นแบ่เฮาเด้เฮามาเบิ่งแบ่เพิ่นเพิ่นไปเลี้ยงแบ่นะคะ พาลูกมาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนแบ่มาด้วยค่ะ อดบ่ได้นะคะ โดนแห้งหลายถาโดนแห้งหลายสิพาลูกขี่รถไปเบิ่งก่อนค่ะ <laughs> น้องทาร่ากับง่วงนอนนะคะประสิทาแบ่มานะคะ เออปวด อะไร ต้นไม้นะ
ทำไม กินนะ ทำไม
ไปดูแบ้ เราพาไปดูแบ้นะคะล้างง่วงนอนแล้วพาไปดูแบ้แล้วก็กลับ รอแบ้มาแบ้กว่าจะมาแบ้กินหญ้าอยู่ ครับ บรรยากาศค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ บ่แม่นยางอ้อมไปทางคุณบ่แบ่นะเธออ้อมไปทางหนทาง ฮะ
งัว
โมเมนแบ่เขาเห็นอยู่ขาวๆนะ โมเมนมันยางอ้อมไปทางคุณบ่แล้วมันก็สิไปขึ้นหนทางหั่นนะฮันเด ฮันเดฮันเดแบ่น่ะ เห็นบ่น่ะอู้ฮันเดอยู่คลองน่ะ อาขี่เข้าไปคลองอ่ะพ่อ
ยางเขา ไอ้แบ่อยู่พุ่น
ฮันเดแบ่ค่ะ ทุกคนค่ะ แบ่เพิ่นก็พากันกินน้ำกินหญ้าอยู่นะคะ ลูกอยากเบิ่งแห้งหลายพาลูกมาเบิ่งแล้วก็สิพากันเมื่อละค่ะ <laughs> มื้อนี้เบิ่งแบบอยู่ไกลๆนะคะ
บ่ไหวแล้ว
แล้วก้อนกลับไหม เอาน้องล่าง่วงนอนเหรอเด้ล่ะ
แม่
สิล้าง
แม่เนี่ย
เบิ่งแบะอยู่นี่ เอาแต่ว่าน้องล่าง่วงนอนเด้
จะมาไหม
มื้ออื่นค่อยมาดูใหม่เนาะ
โอเค
หมอ
มื้ออื่นเฮามาแต่เว้นเนาะ
โอเค
หมอว่า
โอเค โอเค ไป
บ่
บ๊ายบาย
ยังง่วงนอนแล้วค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ โอเค โอเค กลับบ้านกันค่ะ
แม่ปะ
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> สรุปมื้อนี้ก็ได้เบิ่งแบะแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าน้องทาร่าเพิ่นตื่นแต่โดนแล้วค่ะ กินข้าวแล้วเพิ่นยังบ่ได้นอนนะคะ ก็เลยสิพาน้องทาร่าไปนอนค่ะ สรุปมื้อนี้ก็คือได้เบิ่งคอกแบะ 30 นาที ได้เบิ่งแบะ 5 วิค่ะ <laughs> นะคะ คนบ่มักใส่เกิบ <laughs> โพมาเฮ็ดหยังนะก่อน เกี่ยวหญ้าให้ไผ เอ้า <laughs> เบะจังได๋
ที่หยังคำผ้า
เหมยมาเร็ว เหมยดิ มาเร็วเร็วไปกันเด้อ เอาจะไปไหน เหมยก่อนกลับละเด้ มาเร็วเร็ว
แม่ แม่
เอิ้น เอิ้นไผ
แม่
เบะหยัง
เบะ เบะจอย
ฮะ
เบะจอย
เบะจอย ไม่ไปนะ ไม่ไปนะลูก บ่ไปเด้อ อย่าเฮ็ดแบบนั้นเด้อ เท้านะ เท้าอัน เท้าบาดน่ะ มาแม่ แม่กลับไปแล้วเด้อ แม่บ่ไปเด้อ รถจะชนนะลูก มันข้ามถนน เหมย เหมยกะกลับคือกัน บ่ต้อง เอาแตกย่อยๆ อยู่บัด เอาเบิ่งดูล่ะ เอาเบิ่งดูล่ะ ไปอาบน้ำได้แล้ว มันค่ำแล้ว หญิงเหมยสิไปไสหญิง <laughs> มาอุ้ม มาอุ้ม ว้า <laughs> น้อยไผคือไผคือน้อย พากันมาเอิ้นหมาน้อย น้อย น้อยอยู่ หาเบจอยไป
ไปเลย
ไปเดินไป
มา บ่มา
บ่ บ่ บ่ไป
บ่
เอ้า สรุปจะไปหรือบ่ไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บ่ แม่ แม่
เกี่ยวหญ้าให้ไผ
แม่ เกี่ยวหญ้า
ให้กำพร้า
ไม่นะ
ให้งัวน้อยกำพร้า ให้หม้อ พอมาอุ้มเอานะคะ เหมยบ่ยอมกลับนะคะ ฉันอุ้มผู้เดียวบ่ไหวนะคะ สองคนนะคะ โอ้ ได้มะม่วงด้วย มะม่วงไผ มะม่วงปู่ฤาษีบ่
มาเลย อุ้ย
อย่าขึ้นไปหม่องมีขวยมดเด้อ มันสิกัดเท้าหนูเด้ กัดเท้าน้องก่อนน่ะ น้องก่อนบ่ชอบใส่รองเท้าน่ะ ใส่รองเท้าไง กะรองเท้าจังบ่ เอา กะใส่รองเท้า เท้าจังบ่บาด
บาดบ่ ม่วง
ม่วง เอ้า ตก โอ้ย ซะสิได้กินซ้ำเบิด มาแม่ถือให้ นั่น มาแม่ถือให้ มันหนัก มา โอ้
น้องบ่แพ้จักเทื่อ อุ้มข้าวเดียวก็ต่อ
โอ้โห โอ้ สองอ้ายไปไสล่ะ
เอ๊ะ ไม่ต้องจับ
ตั้ม โอ้
เอามา มันมีแฮงเตะบอลเลย
กินข้าวในดอก โอ้ เอาเลย โอ้ เก่งจังเลย อ่าน
เอามา เอามาก่อนบัดนี้ มาเตะอีก
โอ้ แล้วก็ไปกินข้าวในดอก
ข้าวห้วยเกลือ เอา
ข้าวห้วยเกลือ
เอา
โอ้ กินข้าวห้วยเกลือ เอาไหมลูก เอา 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 ตำ โอ้ ตำ โอ้ ถืกแม่เว้ย กินข้าวห้วยเกลืออีกแล้วค่ะ เห็นเอา ทั้งกินข้าวทั้งเล่น ตั้ม
ไปจะหลอกว่ะ อบ อบ อยู่ไหน
อบ อบ ไม่ใช่อบ หิน กินข้าวโรยเกลือ
เดี๋ยวมา
โอ้ โอ้ ให้อ้ายเอิ้นนะ ไปเตะไป ตาม ตาม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ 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 ไปเร็วเนี่ย แม่สิปิดคลิปบ่ได้เด้อ อ๋อ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค